มือต้อนรับ ดาวร้ายดังคับฟ้าเมืองไทย พี่ฤทธิ์ลือชา ตบมือดังๆเดี๋ยวไปสู่หน้าเวทีเลย ใครอยากถ่ายรูปก็ถ่าย ใครอยากขอลายเซ็นก็ขอ พี่ฤทธิ์เป็นคนหนึ่งที่รักไทยรักไทย แล้วก็รักพลังประชาชน วันนี้รักพรรคเพื่อไทยที่สุด
ช่วยกันประชาชนเปี่ยมล้นพลังร่วมสร้างความหวังให้อนาคต
อ้าวปรบมือต้อนรับพี่ฤทธิ์ลือชาอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ว่า
สาวสวยหนึ่งเดียวของจังหวัดลพบุรีที่เป็นผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย นางสาวธนวรรณบัวหลวงอามครับ
ด้วยกัน แลนสไลด์เพื่อไทยทุกที่ชีวิตดีๆเพื่อคนไทยทุกคน
หลังจากนี้ ผมจะใช้เวลาไม่นาน
ต้องร้อง
ที่จะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนทำความเข้าใจกันก่อน ทำความเข้าใจว่าจากนี้ไป เดี๋ยวจะมีผู้แทนจากพรรคเพื่อไทย มีคุณพยัพปั้นเกต อดีตสสสิงห์บุรี จากพรรคไทยรักไทย มีคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ อดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชาชน แล้วที่สำคัญที่สุดวันนี้ เป็นใครไปไม่ได้ เบอร์หนึ่งวรวงศ์วรปัญญา เอ้าขึ้นสู่บนเวทีก่อนเลย แล้วจะปราศัยปิดท้ายหลังจากคุณวรวงศ์ปราศัยเสร็จ จะปิดท้ายด้วยผู้นำคนสำคัญจากพรรคเพื่อไทย เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทย เป็นผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และที่สำคัญ ท่านเลขาพรรคคนนี้เป็นคนที่ทำให้ลำนาลายไม่มีสะพานลอยข้ามทางรถไฟ เพื่อความปลอดภัยและความเป็นธรรมกับพ่อแม่พี่น้องที่ค้าขายในตลาดลำนาลาย เดี๋ยววันนี้ท่านจะขึ้นสู่บนเวทีแห่งนี้ พี่น้องครับนโยบายของพรรค มีตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก ถ้าใครดูผ่านสื่อออนไลน์หรือสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆท่านก็จะเห็น แต่วันนี้ เดี๋ยวจะมีนโยบายสำคัญสำคัญ วันนี้อาจจะคนมากหน่อย เพราะปกติแล้วเราให้คนอายุสิบแปดปีมาฟังปราศัย แต่วันนี้ ผมเชิญคนที่อายุสิบหกปีมาด้วยเอ้าใครอายุสิบหกปียกมือขึ้นหน่อย เอ้าใครอายุเกินสิบหกยกมือขึ้น รู้ไหมเพราะอะไรถึงให้มา เพราะมีนโยบายดีๆและสำคัญ ที่พรรคเพื่อไทย จะใช้ทันทีเมื่อได้เป็นรัฐบาล นั่นคือเป็น นโยบายเติมเงินใส่กระเป๋าตังค์ดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทต่อคนที่มีอายุสิบหกปีขึ้นไปเอาไม่เอา เอาไม่เอา ผมว่าได้เวลาแล้ว ขณะนี้เป็นเวลาสำคัญของชาติบ้านเมืองกรุณายืนขึ้น ขณะนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาโปรดยืนตรงเคารพธงชาติ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อ้าวพอนั่งแล้วก็ปรบมือเลยแล้วกันต้อนรับคุณวรวงศ์วรปัญญาเบอร์ เบอร์ เบอร์ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะท่านนะ เดี๋ยวผมจะให้คุณวรวงศ์ได้เดินทักทายพูดคุยกับพี่น้องประชาชนตามอัธยาศัย จากนี้ไป เราจะเจอกับลูกผู้ชาย บ้านบางละจัน อดีตสสจังหวัดสิงห์บุรีพรรคไทยรักไทย เป็นอดีตแกนนำนปช ติดคุกมาแล้วก็หลายคดี แต่คดีเหล่านั้น ล้วนเป็นเพื่อการต่อสู้ ให้เกิดประชาธิปไตยกับพี่น้องประชาชน พี่น้อง น่าจะมีความภาคภูมิใจ กับลูกผู้ชายคนนี้ อดีตสส สิงห์บุรีพายัพปั้นเกต
ความเท่าเทียมประเทศไทยต้องสามารถเปลี่ยนด้วยหนึ่งเสียงของพวกเราทุกคนแก้ปัญหา
ท่านพี่น้อง
ไม่ว่า
ชาวลพบุรีที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่มาทำอะไรกันเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ถ่ายด้านหน้าเข้ามาเลย ได้ได้ได้
ทำไมมากันเยอะอย่างนั้นล่ะครับเนี่ย เขาโต๊ะเขาเตรียมไว้หมื่นตัวก็เต็มแล้วไอ้ข้างหลังก็จุยเข้ามาอีกนะครับนี่มากันเยอะเหลือเกิน นี่จะมาเลือกสสจังหวัดลพบุรีคุณวรวงศ์วรปัญญากันใช่ไหมครับ แกพูดจริงป่ะเนี่ย ไหนใครเลือกวรวงศ์วรปัญญาบ้างยกมือขึ้น ผมไม่เชื่อผมมาไกล ไหนขออีกทีสิ ที่ เอาใครเรียกวรวงศ์วรปัญญายกมือขึ้น ยกป้ายด้วยยกป้ายด้วย เฮ้ยแกนั่งแกนั่งหลับอยู่ผมไม่เชื่อ เฮ้ยจริงเปล่าวะเนี่ย เอาพี่น้องครับขอพูดละมุลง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  เอาเธอมาเลือกใคร เธอมาเลือกเบอร์หนึ่งหวยออกวันหน้าออกเลยนะ หวยวันหน้าออกหนึ่งสองเก้า หวยวันหน้าออกอะไรนะครับพี่น้อง เป็นมติเอกฉันท์ พี่น้องที่เคารพครับ บรรยากาศตอนนี้ยังไม่หกเพิ่งหกโมงเย็นเมื่อกี้นี้พอพอมองเห็นหน้ากัน ผมกราบเรียนพี่น้องทั้งหลาย ว่าวันนี้ สถานการณ์บ้านเมืองมันบีบคั้น บีบคั้นเพราะอะไรครับ ไอ้คนที่เป็นมาแปดปีกว่ามันก็อยากเป็นต่อ ทั้งทั้งที่ คิดอะไรไม่เป็นเลย ทำอะไรไม่เป็นเลย อยู่แล้วทำให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศรวมกับพี่น้องชาวบ้านอะไรเนี่ยจนลงทุกวันทุกวันทุกวันมันก็อยากจะอยู่ต่อ มันเป็นอะไรของมัน พี่น้องครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาอยากอยู่ต่อ พี่น้องครับบางคนเดินคนเดียวไม่ไหวเดินสี่ขา พี่น้องครับข้างหนึ่งสองขาเดินประคองอีกข้างหนึ่งสองขาเดินประคองทำอะไรก็ไม่รู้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 แล้วมึงจะเป็นทำไม อีกคนหนึ่ง เป็นนายกรัฐมนตรีมาแปดปีกว่า ก็อยากเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ แต่ก็ก่อให้เกิดปัญหาความยากจนในคนไทยทั้งประเทศไม่เคยมียุคใดสมัยใดบางบ้านทั้งประเทศจนกันทั้งประเทศเท่ากับรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเลย นี่ผมไม่ได้ชมเขา และผมเชื่อว่าพี่น้องก็ไม่ได้ชม เราต้องพูดความจริงกันครับพี่น้อง ว่าวันนี้คนไทยประสบปัญหาความยากจนกันทั้งประเทศ แล้วคนที่ทำให้ยากจน ไม่ใช่ประชาชนทำให้ยากจนแต่มึงนี่แหละทำให้ประชาชนจนทั้งประเทศ ทำไปได้ยังไง สมองไม่มี สติปัญญาไม่มีเก่งจะใช้อำนาจบาตรใหญ่กับประชาชนกับข้าราชการเท่านั้นเองไม่มีปัญญาพี่น้อง เพราะฉะนั้นครับพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ เราต้องมา ช่วยกันตัวเอาของพี่น้องเอง เราไม่ต้องช่วยใครแล้วพี่น้อง เราไม่ต้องช่วยใครไม่ต้องอื่นหนุนใครแล้ว เราต้องช่วยตัวเอง ช่วยตัวของพี่น้องเองนั่นแหละครับ ให้พี่น้องยืนได้ลืมตาอ้าปากได้ไม่ใช่จนต่อไปอีกแปดปี เมื่อสิทธิ์อยู่ในมือของพี่น้องทุกคน เราจะยอมให้ สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศ ไม่ปลดปล่อยตัวเองได้อย่างไร ไม่ปลดปล่อยจากความยากจนได้อย่างไร ในเมื่อคนไทยจนกันหมดทั้งประเทศมีเจ็ดหมื่นกว่าหมู่บ้านจนหมดเจ็ดหมื่นกว่าหมู่บ้านจนกันหมดเจ็ดสิบหกเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ ไม่เคยมีปรากฏการณ์อันนี้เกิดขึ้นในสมัยใดสมัยใดเลยนอกจากสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้น แล้วพี่น้องครับ แล้วแต่ละคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเป็นผู้นำรัฐบาล มีกับพี่กับน้องอยู่สองสามคนนี่แหละ หนึ่งกับประยุทธ์ก็งั้นงั้นเลยพี่น้อง ไม่อยากว่า เพราะว่าเท่าไรมันก็ไม่รู้สึกตัว เพราะมันหนังหนา นี่ผมไม่ได้ว่าผมชม อีกคนหนึ่งก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ทำอะไรไม่เป็นแต่อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้องครับ ที่ผมกราบเรียนว่าพี่น้องวันนี้พี่น้องต้องหันมาช่วยตัวเองแล้ว ช่วยวรวงวรปัญญาเบอร์หนึ่ง นั่นก็ใช่ แต่ที่เหนือกว่านั้นคือช่วยตัวของพี่น้องเองที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งหมด พี่น้องต้องปลดปล่อยความยากจนมองหาอนาคตให้ได้ ถ้าเราไม่มองเห็นประเทศไทยอยู่ประเทศไทยแล้วไม่มีอนาคตเลยเราจะอยู่กันอย่างไร รุ่นเราอายุเท่าพันเท่าผม วันหนึ่งก็แก่ตาย วันหนึ่งก็มาอยู่ในโลกนี้แต่ลูกหลานมันจะอยู่ยังไงในวันข้างหน้า นั่นคือเรื่องสำคัญ ลูกหลานเราจะอยู่ยังไง จะให้มันจนต่อจากพ่อจากแม่หรือไง นี่เราจนกันเยอะแล้วปู่ย่าตายายรุ่นเราก็จนจะให้ลูกหลานยากจนต่อไปแล้วไง พี่น้องครับ สินค้าเกษตรขายไม่ได้ราคา พืชไร่พี่น้องทำอยู่ขายไม่ได้ราคา อ้อยพืชอ้อยข้าว บ้านผมมีข้าวเยอะไม่ได้ราคาที่นี่มีพืชไร่เยอะไม่ได้ราคา เลี้ยงแพะเลี้ยงวัวก็ไม่ได้ราคา
เอาพี่เรา
ได้ยินเสียงจะแบะ แบะแบะ แต่ชาวบ้านจนขายไม่ได้ราคา มันเป็นอย่างนี้จริงๆตลอดแปดปีกว่าที่ผ่านมา พี่น้องทั้งหลายความเจ็บปวดรวดร้าวเหล่านี้มันอยู่ในหัวอกพี่น้องทุกคนใช่ไหมครับพี่น้อง เจ็บกันบ้างไหม รู้สึกกันบ้างไหมว่าเจ็บปวด พี่น้องครับ เราเจ็บปวดกันมาเยอะแล้ว เขานี่เป็นทีของเราบ้างแล้ว สิบสี่ พฤษภานี้เป็นทีของคนไทยทั้งประเทศที่จะปลดปล่อยความยากจนให้มีอนาคตกันสักทีใช่หรือไม่ พี่น้อง มันต้องถึงคราวเวลาแล้วที่สำคัญที่พี่น้องจะปลดปล่อยตัวเองให้หมดจากความยากจน พี่น้องครับความจนมันเกิดจากที่เราที่เราทำมาหากิน เพราะเราทำมาหากินกันไม่ได้
เดี๋ยวจะมาใส่แล้ว
พืชไร่ราคาตก
ครับผม
สินค้าเกษตรราคาตกข้าวราคาตกมันราคาตกยางราคาตกเพราะอะไรพี่น้อง เมื่อก่อนขายได้เมื่อก่อนขายได้ราคามากกว่านี้
เดี๋ยวกลับมา
ตอนรัฐบาลไทยรักไทยเพื่อไทยขายได้มากกว่านี้ พี่น้องครับผมเป็นสสไทยรักไทยและพรรคเพื่อไทยมาก่อน เพียงแต่ว่าช่วงหลังๆผมไม่ได้ ออกมาเป็นสสเพราะเอาเวลาไปติดคุกเท่านั้นเอง ผมติดคุกกับใครเพราะผมสู้กับใครครับก็สู้กับพวกมึงไง ติดคุกแล้วกูก็ออกมาสู้กับพวกมึงต่อ เพราะประชาชนยากจนจะให้พยับนอนอยู่เฉยๆได้ยังไง มันไม่ได้พี่น้อง พี่น้องครับ เอาความรู้สึกแปดปีที่ผ่านมาเก็บมาในหัวใจพี่น้อง ตอนเลือกตั้งปีนี้ เดี๋ยวมีใครต่อใครวิ่งหาพี่น้องพี่น้องครับ พี่น้องมีหน้าที่อย่างเดียว ใครมาก็รับรับรับไว้ แต่กาเพื่อไทยเท่านั้นใช่ไหมครับพี่น้องครับ กาเพื่อปลดปล่อยตัวเองให้หมดจากความยากจนไง
ขอบคุณมากนะครับ
เพื่อมีความหวังมีอนาคตสักทีหนึ่ง พี่น้องทั้งหลายพี่น้องดูแต่ละรายการ อากาศร้อน อะไรแพงพี่น้อง ไฟแพง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มีไฟฟ้าสมุกใดสมัยใดถ้ามันแพงมาสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยนี่พูดเรื่องจริง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ ครับ
ยอดพี่น้องครับ ไฟฟ้าแพง ค่าแท็กซี่โดนนี่ แต่มีคนที่ประกอบธุรกิจขายไฟฟ้าผลิตไฟฟ้ารวยเอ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 าแต่คนจนจนลงจนจนจนลง มันจะไหวกันได้ พี่น้องครับ น้ำมันขุดได้ในอ่าวไทยอ่าวไทยน้ำมันเยอะแก๊สเยอะขุดไปแล้วก็ปุ๊บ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  เออมากมายเสร็จแล้วเขาขายในประเทศไทยแต่ไงครับ ผลไปโดนผลไปผ่านด่าน ผลไปผ่านด่านแล้ววนกลับ ผลิตติดเจ็ดบาท พอวนด่านปุ๊บ ผ่านชายแดนปุ๊บออกมาขายบ้านเราสามสิบกว่าบาท ดูมันทำพี่น้องดูมันทำเอาความร่ำรวยคูณที่ประชาชนอย่างเดียวไม่สนใจประชาชนเลย พี่น้องครับ ค่าแก๊สแพง ค่าแรงถูก เป็นอย่างนี้มาแปดปีกว่า เราไม่ใช่สักแต่ว่าว่าเขา เราไม่ใช่สักแต่ว่าด่าเขาแต่เราเอาเหตุผลมาพูดกับพี่น้องไทยประชาชนได้กลับมาสำนึกอีกครั้งหนึ่ง ว่าวันนี้ เรากำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชน รัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องยังไงครับ ประชาชนจนทั้งประเทศเขาทำอะไรครับพี่น้องเขาไปซื้อเรือดำน้ำ ใช่ไหมครับพี่น้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจชาวบ้านไม่ได้ไปซื้อเรือดำน้ำ พี่น้องดูมัน ไปซื้อโน่นไปให้ผลิตที่ เอาพี่น้องตบมือให้เบอร์หนึ่งเขาหน่อยวรวงวรวงเอาตบดังๆดิ พี่น้องครับ เอาไปซื้อเรือดำน้ำ พี่น้องครับเป็นรัฐบาลอนุมัติเขาเอาเงินภาษีชาวบ้านนี่แหละ โดนไปเมืองจีนเซินเจิ้น เสร็จแล้วต่อเรือเหล็กออกมาเรียบร้อย ต่อตั้งนานราคาหลายหมื่นล้าน แล้วไงครับ ได้แต่เรือเหล็กมา เอามาจอดอยู่อ่าวไทยเอาเรือแล้วลากมาครับเอาเรือหมูลากมาปุ๊บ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  มาอยู่ที่อ่าวไทย จอดดูทุกวันนี้ไม่มีเครื่องไม่มีปืน เรือดำน้ำเรือ เรือดำน้ำไม่มีเครื่องไม่มีปืน แล้วมึงเอามาทำไม ผมก็อยากว่าเอามาหา เอาแกได้ยินผมพูดเหรอ ก็ถามหน่อย ถามแทนพี่น้องเนี่ย ถ้าผมบอกตรงพี่น้องก็เสียงดังๆเลยนะจะได้ติดคุกพร้อมกัน มึงจะหาซื้อเรือดำน้ำมาหาพ่อมึงหรือไง พี่น้องครับ ผมก็พูดตรงๆไม่ใช่ไม่สุภาพหรอกแต่มันทนไม่ไหว ไปซื้อเรือจีนก็รู้ว่าจีนกับอเมริกาไม่ถูก